เซ็นทรัลบางนานะครับ รับออเดอร์ เชสเตอร์เกลนะครับทุกคน <laughs> กำลังหลงครับ หลงว่ะ หลงไปไงต่อ เอาครับ ไกด์นำทางนะครับ ไกด์ช้อปปี้น้อยนำทางนะครับทุกคน ไปแล้ว พาไปถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ เมื่อกี้พาหลงขึ้นลิฟต์ไปทีแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะพาไปถูกไหม <laughs> หันหน้ามาดิ <laughs> มั่วจริงเลย หลงนะครับในเซ็นทรัลครับทุกคน พาหลงในเซ็นทรัลนะครับ ตายตายตาย แย่มาก มาครับทุกคนตอนนี้ก็ กำลังหลงอยู่เซ็นทรัลนะครับโอ้แม่ง ที่จอดรถก็ที่นั่น หาไม่เจอครับกำลังหลงครับทุกคน